พูดแบบนี้แหละได้กัน ชอบผู้หญิงใช่ไหม
ที่
ห่วงไม่ได้หรอ
ชอบทำให้คิดไปเองจี้
จ๋าเฮียเลิกลากเลยกูงง
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีความรู้สึกดีๆที่ใส่เข้าไป
มีอะไร
เดี๋ยว
ไม่กล้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับแมลงเมี่ยง Channel นะคะ ซึ่งเป็นเทปพิเศษอีกแล้ว รอบที่แล้วชีสเค้กมาคือปั่นมาก แต่ว่ารอบนี้เราจะมากันแบบน่ารักกุบกิบสามคนผัวเมีย <laughs> วันนี้นะคะ เราก็กติกาเดิมเป็นแตงกับจี้พาเมี่ยงไปที่สถานที่นี้นะคะ โดยที่ไม่ใช้ GPS แต่ว่าน้องแตงเป็นคนขับรถบ่อยๆอยู่แล้วนี่ก็
แต่ก็เปิดเปิด GPS ตลอดเวลาไปไหนมาไหน
อ่าเพราะฉะนั้นจี้สายคาเฟ่ใช่ไหม รู้จักไหม
หึ
ไม่อ่ะ
คาเฟ่ชื่อว่า Into the Wood เย้
เย้
ขอกว้างๆให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วใช้เวลาขับ แปด ชั่วโมงลำบากใจกันมากเลย มีสองสาขาคือมีที่เชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพพญาไทเราจะไปเชียงใหม่หรือที่พญาไทดี
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ ไปดูไปง่ายกว่า เฮ้ยจริงเหรอวะเราไปเราไปเชียงใหม่ดีกว่า
เออ
แล้วกติกาคือวันนี้เราเป็นแฟน day แบบ threesome เรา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 เป็นแฟน day กันนะวันนี้
อือหือ
เราเป็นแฟนของทั้งสองคนสองคนเป็นแฟนของเราอุ้ย อุ้ย
ชอบอ่ะ
หัวสองคนเป็นแฟนของเรานะคะ เราจะไปกันที่สาขาพญาไทหนึ่งอนุญาตให้โทรถามคนรู้จักได้หนึ่งคน ถึงร้านนี้ว่าจะไปสองคือให้เปิด GPS ได้สามคือถามคนถามทาง เปิดกระจกถามได้หนึ่งครั้ง รวมทั้งหมดสามอย่างตามกติกา โอเคไหม
โอเค
พร้อม
ได้ได้
อ่าพญาไท
ถ้าอะไรมั่วๆแตงถนัดแป๊บนึง
แตงถนัดเลยเหรอ
อืมมั่วๆนะ
มัวซั่วเนี่ยถนัดเลยนะ อะไรตั้งใจนี่ไม่เคยได้เรื่อง คือเทปนี้ช่างต่างจากเทปก่อนที่น้องแตงมาครั้งแรกมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
มาครั้งแรกนี่เขินยับเลยอะมาเอาคืนนะ รอบเนี้ย น้องจี้ตอนนี้เป็นไงคะ มีผลงานอะไรบ้างที่รัก
ตอน
ให้เรียกว่าที่รัก
<laughs>
ให้เราทุกคนเรียกกันว่าที่รักเพื่อก็เป็นงาน
โอเคฮะ
การเรียกที่รักเนี่ยหมายถึงอะไรรู้ป่ะจำชื่อไม่ได้ แล้วเพื่อความไม่
เนี่ย
อ๋อ
โป๊ะ
มีเยอะมีเยอะ
อ่า เป็นความไม่โป๊ะให้เรียกว่าที่รักหรือไม่ก็เตงสองอันเข้าใจไหมไม่อย่างนั้นเราจะพูดผิดชื่อแล้วมีปัญหาทีหลัง
อ๋อ
เพราะว่าทุกคนคือที่รัก เออ ที่รักทำงานอะไรอยู่ตอนนี้มีผลงานอะไร
ครับ ตอนนี้จี้เปิดร้านกาแฟอยู่ครับที่
เปิดร้านกาแฟ
ใช่ฮะ
ชื่อว่าร้าน
ร้าน One Upon a Tree ครับ
อุ้ย
<laughs>
แล้วกาแฟที่ร้านน่ากินไหมคะ อร่อยไหม
บาริต้าน่ากินสุด
โอ้ยเกลียดว่า
โอ้
ขายเก่ง
ยโอ้ยอยากกินจังเลย
ไม่แต่อร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆฮะกาแฟอร่อยอร่อยฮะ
อร่อยจริงเหรอ
อะไรบาริต้าหรือว่ากาแฟ
เออบาริต้าหรือว่ากาแฟวะ
กาแฟกาแฟ
อืมอ่าจะถึงไหมเนี่ยแตงขับอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ไปเรื่อย
เอาก็ฟังอยู่โอเคไม่ฟัง
อ่า
อ่าเออ
ก็ได้
คือ
เยอะ
คือเป็นยังไงคะสองคนที่สถานะตอนนี้เป็นคู่จิ้นกันจิ้นกันจริงๆเปล่า
โอ้จิ้นในแบบอ่าการทำงานแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่เป็นเพื่อน
มุยพูดแบบนี้แหละได้กัน
เป็นเพื่อนกันนะฮะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
อย่าพูดแบบนี้ พูดแบบนี้แหละได้กัน ถ้าเกิดว่าคนเรามันมันมันแบบทำถ้าทำงานจริงๆอ่ะมันจะพูดจาแบบหยอกเล่น อันนี้คือร้อนตัวกลัวรู้ ก็ได้กันจริง
ไม่
หรอ
เออ
อ๋อจริงเหรอ
จริง จำไว้เลยนะทุกคนถ้าคนเราถ้าคนเราอ่ะมีพิรุธจะพูดอีกทางเป็นอีกทางหนึ่งที่จับได้เรียกว่าโป๊ะเนี่ยแหละ
ยังไงอ่ะ
ทุกคนคอมเมนต์แล้วทุกคนคอมเมนต์แล้วว่ากวางจี้
ไม่
คบกันจริงหรือไม่ เลือกจะโทรถามใครมะหรือว่ายัง
ไปให้มันถึงพญาไทก่อน
โอ้ยเก่งมากเราชอบ I love
ได้อยู่
คนเก่งคนเก่ง
คนเก่งที่
จ๋า
มี
<laughs> ทำไมต้องจ๋าวะ
เอาจ๋าไม่ได้เหรอ
เคอห่วงห่วงเหรอ ห่วงเหรอแตง
ห่วงไม่ได้หรอ
โอ้โหห่วงจี้หืมชาจำไว้เลยเรามันเรามันไม่เคย
ไม่ได้บอกเลยว่าห่วงใครแค่บอกว่าห่วงเฉย
พูดแค่นี้กูรู้แล้ว โตแล้ว ได้กำไร หนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งใช่ไหมไม่กล้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กล้า ไม่กล้า
เดี๋ยวเราจะไปถึงพญาไทนะคะเขาบอกว่าที่ร้านนี้มีอาหารแปลก
ไป
ไม่รู้ว่าแปลกยังไงแปลกเท่าเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ากลับรถนั่นรามอินทรานะกว่า
ไม่กลับ
เออแล้วชะลอทำไมเนี่ยชอบทำให้คิดไปเอง
เนี่ยชอบคิดไปก่อนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทุกคนนะคะเมี่ยงมีความสุขมากเลยที่ได้มาถ่ายงานในวันนี้ เรากำลังจะถึงพญาไทกันแล้วเราไปราชเทวีหรือพญาไทนะ
พญาไท
พญาไท ค่ะ
เราเราเลือกจะโทรไปถามใครก่อนไหม
ถ้าถามแตงนะ
ถามได้คนเดียวนะสองคน
ไม่มีเพื่อนให้โทรถามเลยถามใครวะไม่มี
โทรถามพี่เอพี่เอก็ไม่น่าจะรู้อะไร
ยิ่งแย่กว่าเดิม
เออโทรถามเพื่อนที่อยู่ที่พญาไทดิเผื่อเขารู้ทาง
มีไหม
มีอ่ะมี
จี้มีไหม
อ่า
โทรตอนนี้เหรอ
ยังให้มันถึงพญาไท
ยังเนาะยัง
อ๋อต้อง
ก่อน
ยังยัง
แบบใกล้ๆอย่างงี้เหรอโหฉลาดนะเราอ่ะเก็บตัวช่วยไว้ท้ายสุด
ใช่
อีกนานไหมเธอจะถึง GPS อ่ะ
สิบแปด
สิบแปดนาทีโหไปถึงหนึ่งแล้วมันจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ไม่รู้ค่ะ
มึงต้องพูดนะเว้ยไม่งั้นมันเราจะติดอยู่ตรงนี้
ฮะ
เราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา อะไรอะไรมันไปทางไหนวะ
อะไรทำอะไรไม่ได้นะ
ดู story ดู story ดู story น้องอุ้ย
เอกมัยเหรอ
ผู้หญิงที่ชอบเป็นผู้หญิงแบบไหนคะจี ชอบผู้หญิงใช่ไหม
ที่ ชอบชอบผู้หญิงฮะชอบผู้หญิง
อ่า
ติดทำไมติดอ่าง
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่เลิก
ทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนเข้าใจเพราะว่าเรายังเข้าใจว่าเธอเป็นผู้ชายเว้ยเจอตอนแรกมีการแอบถาม
ลากเลยกูงง <laughs> งง อ๋อ
เออ
แตงด้วยนะว่าเขาเป็นผู้หญิง หรือเขาเป็นทอมหรือเขาเป็นผู้ชาย
เออ พุ่มกลับยังถามเลยว่า
ว่าเป็น
ว่าเป็นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อ
อ๋อ
เออื
มก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นเป็นทอม
ใช่ฮะชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิงอ่าเคลียร์แล้วแล้วผู้หญิงแบบไหนที่ชอบคะ
ที่ ไม่ไม่แต่งตัวผู้หญิงมากอะไรเงี้ย
ไม่แต่งตัวเป็นผู้หญิงมาก
เออแบบไม่ไม่ได้หวานมาก
ไม่ได้หวานมากกูนี่หว่า
<laughs> ไม่รู้นะ
ที่รักเขาไม่สิทธิ์อ่ะ ที่รัก เขาไม่สิทธิ์
มีสิทธิ์ทุกคน
มีสิทธิ์ทุกคนแต่ไม่ได้สักคนไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องแบบผู้หญิงมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแบบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวอะไรเงี้ยครับ แล้วแล้วผมผมยาวแบบบอลๆหน่อยฮะใช่ลอนๆใช่ครับใช่
ลอน บอลบอลลอนลอนเงี้ยเหรอ
มึงก็บอกไปสิเนี่ยใช่ใช่ไหมนี่คือสเปคใช่ไหม
แบบพี่เมี่ยงนี่แหละ
อ๋อ จริงเหรอนี่คือสเปคเลยเหรอ
อ่ะ
จริงๆอ่ะฮะ
พี่ให้
<laughs> วิขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวซองเปล่ามึง
เฮ้ย
กูให้ซองเอาตังค์มาคืนกูด้วยพี่ให้
ขอบคุณค่ะ
จริงปะเนี่ย
มีเปิดดูด้วยจ้าอ่า
เช โด
อ่า มันมีอะไรมากกว่านี้ไหม
มีความรู้สึกดีๆที่ใส่เข้าไป
มีอะไร
อื้อหือ
มึงต่างจากเทปแรกมากเดี๋ยวเอาเทปแรกมาตัดใส่ด้วยนะ
เป็นยังไง มันแปลกขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แล้วตกลงพี่แตงเนี่ยชอบชอบผู้หญิงหรือว่าชอบผู้ชายหรือว่ายังไงคะยังให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้เลยจนผ่านไปแปด อี พี แล้ว
เราต้องชัดเจนนะ
เออใช่
ชัดเจนไงใครชอบหนูหนูชอบหมด
นึกว่ากูสำคัญนะเนี่ยกูนึกว่าเขาชอบกูคนเดียว
โอ้ชอบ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 แต่หมายถึงว่าการที่เราจะรักใครอ่ะ
เออ
อือฮึ
มันมันรักเพราะความเข้าใจเว้ยไม่ได้มองเพศขอถามก่อน
น่ารักกรุบกริบพูด
พญาไท
มัน
เอกมัย
มันไม่มีเลยมันมีแค่เอกมัยสุขุมวิทอโศกประตูน้ำประตูน้ำ
ไม่ใช่เพชรเพชรบุรีเพชรบุรี
เอกมัยเอกมัย
เอกมัยพญาไท
ไปเลย
ซ้ายอ่าเพชรบุรีทองหล่อนี่เราไปโดยไม่มี GPS นะเนี่ย
เป็นครั้งแรกค่ะ
อืม
ที่
นี่แต่งรู้ทางไหมเนี่ย
รู้ก็คือไม่กูไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหรอ
ตอนนี้กำลังงมทางไปพญาไทให้ได้ฮะ
คุณมาถูกทางแล้ว
จี้โทรถามเพื่อนดิ
ที่เราถามเพื่อน
รู้จักร้านนี้เปล่า
เออ
Into the Woods ใช่ปะ
ใช่ เขาแบบคอนเซปต์ร้านคือแบบมันเข้ากับเรามากนี่งงมากแบบ
จริงเหรอเป็นร้านประมาณไหนอะ
เป็นร้านแบบประมาณว่าเหมือนอยู่ในเทพนิยาย
เดี๋ยวนะพญาไทตรงไหนนะพี่พญาไทที่เท่าไหร่
ฉันก็ไม่รู้ไง ฉันรู้แค่ว่าชื่อร้าน
มึงโทรถามเพื่อนไงโทรถามเพื่อนเร็ว
เออโอเคโอเคโอเค
พญาไทพญาไท
เออ
อืมเพชรบุรี
ให้ได้หนึ่งนาทีนะคะ
หนึ่งนาทีชิบหายแล้ว
คุยได้แค่หนึ่งนาที
มันว่างปะวะ
แล้วเลือกคนนี้เหรอเอ้ยเลือกคนที่แบบมันรู้เรื่องหน่อยนะ
อ่าโอเคโอเคเอาทีเดียวโอเคฮะโอเค
ทีเดียวนะ มันโทรได้ทีเดียวนะที่รัก
ว่า ได้อยู่นะได้ไหมรู้ทางไหม
กูว่ารู้ว่ะ
รู้อ่ะโทรเลยโทรเลย
กูว่ารู้อ่ะ
เอารู้ก็โทรเลย
โทรเลยโทรเลยโทรเลยเปิดโฟนฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยมึงว่างว่างคุยปะวะ ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือมากๆมึงร้าน
จับเวลา อ่า
Into the Wood พญาไทอยู่ตรงไหนวะ Into the Wood พญาไทอยู่ตรงไหน
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
มึงมึงไอ้เหี้ยละร้าน Into the Wood พญาไทอยู่อยู่อยู่ตรงไหนวะ
สิบห้าวิไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึง search
ไอ้รู้จักเลย search เดี๋ยวนี้
มึง search map ให้กูหน่อยตอนนี้เร็ว
สิบวิ
อีกสามสิบวิ search เร็วมันอยู่ไหนซอยไหน
สามสิบวิสามสิบวิเร็วเร็วเร็ว
เหลืออีกยี่สิบวิค่ะ
เชี่ย
<laughs> เดี๋ยว ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้น
ขึ้นเหรอ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนไหม
ขึ้นขึ้นมา
กูขึ้นก่อนก็ได้
เฮ้ย
หมดเวลาค่ะปิดเลยปิดปิดเดี๋ยวนี้ปิดปิดปิด
หมดเวลา
เชี่ยลีนหมดเวลาแล้วว่ะไอสัตว์
บ้านเลขที่เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงแค่นี้ก่อนหมดเวลาแล้วมึง
เอานิดนึงมันอยู่ใกล้อะไรมันอยู่ใกล้อะไรบอกหน่อย
คือ เออ มันอยู่
เวลาแล้ว
หมดเวลาโอเค
ไม่รู้
เพื่อนเนี่ย
<laughs>
ฉันมากันสามคนอ่ะฉันขอใช้ตัวช่วยสามคนได้ปะ
ไม่ได้ได้ครั้งเดียว
ได้ครั้งเดียวขอตัวช่วยที่สองนะคะตัวช่วยที่สองก็คือการเปิดแมปแล้วก็
จำทางใช่ไหมฮะ
ให้ใช่ใช่จำทาง
ว่าเลยพญาไทเลยเอาจริง
ไหนพญาไทยังไม่ถึงเลยที่รัก
เอาเหรอยังไม่ถึงเหรอคะ
สามกิโลเมตรเว้ย
อะไรสามกิโลเมตรมาขอดูกู
อีกสามกิโล
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
เป็นคนขับ
คนขับดูอะไรคนขับรถมึงงั้นต้องจอดแล้วก็จ้อง
เออตรงตรงไปใช่ไหมตรงไป
เออ
เอาพูดมา
เชี่ย
มึงจับเวลายัง
เวียตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา
ตรงไป ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาที่ป้อมตำรวจ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ยแป๊บนึง
อ่ะเห็นไหมมึงดูไอ้สัตว์
ป้อมตำรวจเลี้ยวขวา
เพื่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาป้อมตำรวจปั๊บเจอป้อมตำรวจปั๊บเลี้ยวขวาเว้ย
อันนี้อันนี้เป็นอะไรต่อ
เลี้ยว
เออ
เลี้ยวซ้าย
ขวาปั๊บ
อืม
เชี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเลนนี้จอดได้ปะ
ฉันว่าได้ ไม่จอดเราไปยังไงอะได้
นี่เลี้ยวเลี้ยวนี้เลี้ยวนี้เว้ย
ใช่หรอใช่
เลี้ยวซ้ายเสร็จเลี้ยวซ้ายเสร็จตรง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 
ตรงไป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 
ตรงยาวยาวยาวแล้วมา
ตรง
ขวา
เจอเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงมันเลี้ยวตรงไหนต่อสี่แยกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
เก่งว่ะเฮ้ย
ไม่สี่แยกเลี้ยวซ้ายดิ
เออเลี้ยวซ้ายซ้ายเสร็จ
เออ
เยี่ยไกลจังวะ
แล้วก็ซ้าย
โรงเรียนสันติราษฎร์จบ
เออโอเค
เลี้ยวซ้าย เมื่อกี้ซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้ายจริง
ที่เมื่อกี้มีสติไหมเอาจริงๆ
มีครับมีมี
เราก็จะตรงไปเมื่อกี้ดู GPS เก่งมากหนึ่งนาทีคือได้ทางแล้วใช่ป่ะแตงเราจะไปถึงโดยไม่ใช้ตัวช่วยที่สาม
ใช่
จำได้ใช่ปะ
แล้วถ้าจะเลือกถามใครสักคน
กูว่าแล้วมึงต้องถามคำนี้มาจำได้ใช่ปะ นี่ไงใช่ไหม
ไหนนี่มันเลด
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เว้ยไม่
รีแลกครับผมเราจะแวะออนเซ็นกันปะล่ะแก้ผ้าสามคนกล้าปะล่ะ
ว้าย ให้มันอยู่ในไหนอ่ะ
เดี๋ยวถามถามเนี่ยถาม
เฮ้ย อุ้ยเฮีย
เรา
นี่ไงแก๊ป
จอดตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ทางรถไฟ
มันซอยไหนวะเฮียชื่อซอย
ชื่อร้านอะไรนะ
Into the Wood
เฮ้ยตะคอกเลยถาม
พี่คะพี่คะ
โทษนะครับ สอบถามหน่อยครับ Into the Wood ไปทางไหนครับพี่ ร้าน Into the Wood ไปทางไหนครับ
มันเป็นคาเฟ่อะค่ะพี่ชื่อว่า Into the Wood มันไปทางไหนพี่รู้จักไหมคะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เปล่าเมาเมา เนี่ยก็คือ
ถึง
นี่ได้ไหม
ที่นี่เหรอ
แล้วเหรอ
มึงนี่ปทุมวันรีสอร์ท
มันอยู่ในนี้เปล่า
ร้านเขียง
เฮ้ย
เนี่ยแวะกินกะเพราร้านเขียงก่อนได้นะเอาจริง
หิวข้าวเอาจริง
หิวข้าวเนี่ยมันเป็นร้านขนม
จอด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 ในนี้ได้ปะ เฮ้ยพี่มันอยู่แถวนี้ปะเอาจริงนี่จะเลยแล้วนะ
ตอบตอบตอบเครียดละกูกูต้องโอ๊ย
ว่าแล้ว
ไปกลับรถ ถึงแล้วเลยแล้วกลับรถ
เข้าไปในซอยนี้ได้ปะได้
อืม ได้ร้องไม่ติด
อันนี้อะไรอ่ะ
รถไม่มีสติกเกอร์จอดรอบอาคาร
นี่ไง Into the Wood เจอป้ายแล้วเว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
อินดูดาว
อ้าวหิว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนอย่าเอารถมานะทุกคนวิธีการนะคะคือลงรถไฟฟ้าพญาไทแล้วเดินมาประมาณสี่ร้อยเมตร
โอ้ย
ถึงไหมวะ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่ามากแล้วถึงแล้วร้านนี้ครับ
นี่ไงถึงแล้ว
โอ้ยร้านเก๋มาก
คุณ ยังไงที่จอด
เก๋ไก่
เอออ่ะ
เอ๊ะไปหาที่จอดเองได้ไหมเดี๋ยวฉันจะลง
เธอบอกใคร
คุยกับ บอกรถ
เธอบอกฉัน
บอกรถ
อ๋อเออวันเล่
บอกรถ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมาช้าไปนิดนึงนะคะตามเวลาที่นัดไว้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็อินเสิร์ตรอบร้านให้ดูว่าบรรยากาศที่ร้านดีมากส่วนตัวเนี่ยขอกินไปกินขอตัวไปกินน้องก่อนนะคะไม่ใช่ขอขอตัวไปกินข้าวก่อนอืม อืม
มีอะไรอยากแย่งกินแล้วเหรอ
เอ อ
โอเคกินเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างจานให้สะอาดนะ
เราก็ต้องล้างจานนะคะ คือเป็นอันนี้คือเขาเป็นแบบ
อันนี้น้ำยา
ของหน้าตาชัว
เฮ้ยจริงว่ามีน้ำยาด้วยเหรอ
เฮ้ยเราไม่พูดชื่อนะแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าเข้าอ่ะจะพูด อันนี้เรียกว่าน้ำยาล้างจานเออน้ำยาล้างจานให้ราดลงไปแล้วจะมีฟอง
ไม่ต้องลาดฝั่งอันนี้ โอ้ยเหมือนมาก
อ่า อ่าแล้วนะคะเรา
รีบเหรอ
เอาไม่ได้หรอ
เราจะมาลองกันนะคะ นี่เลยคำแรกเลย
จี้
เฮ้ยแตงแตงแตง
เป่ายิงฉุบ
เฮ้ย
ไม่งั้น
ไม่แตงเลย
ไม่งั้นจุ๊บนะ
เออ
เป็นไงจี้ก็เหมือนกัน
มึงอย่ามึงอย่าส่งซิก
บุยไม่ได้ส่งติ๊กอะไรเลย
รสชาติเป็นไงอ่ะ เฮ้ย
ป้อนอย่างเดียวไม่กินเลย
มากก็แมลงเมี่ยง
เมี่ยงทำไมเมี่ยงทำไง
Channel ขอปิดรายการไว้เท่านี้นะคะฝากกด Like กด subscribe
ไม่ให้ไป
อืมอร่อย
อืม
เอาสิ ฝากกด Like กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
รีบอ่ะเหมือนเอาน้องมาทิ้งไว้แล้วก็รีบไป
ไม่ทิ้งไปด้วยกัน